สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับตอนนี้เราอยู่ในตัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ จะ พามา เที่ยวตลาดเช้า ตลาดสดเทศบาล 3 นครอุบลนะครับ ก็เป็นตลาดที่ตั้งอยู่ ริมแม่น้ำมูลนะครับเป็นตลาดเก่าแก่มากแห่งหนึ่งนะครับ ตรงทางเข้านี่ก็จะมีเท้า น่าจะเป็นเท้ามหาพรหมนะครับเท้ามหาพรหม ก็มีให้ คนที่มีความเชื่อศรัทธานะครับ มากราบไหว้สักการะบูชาได้นะครับ ท้าวมหาพรหมเจ้าสัว ท้าวมหาพรหมเจ้าสัวนะครับ เข้ามาก็จะมาเจอร้าน ไก่ย่าง โอ้ย่างเยอะมากนะครับ คนเดียวย่างตั้ง จักเท่าใดใหม่นี่ป๊าด <laughs> จนในแลนย่างขายดีบ่ดี ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ น่ากินมากหอมมากนะครับถ้ามายืนอยู่ใกล้ๆจะรู้เลยว่าหอม หอมอีหลี ไม่จักบาทครับนี่
20 บาทครับ
ไม้ละ40 บาทนะครับ สูตรอีหยังนอสูตร
สูตรไก่ย่างยายสมบูรณ์ครับ
สูตรไก่ย่างเฮียสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
เบิ่งเอาครับว่าขายดีซ้ำใดครับ <laughs> ไม้ละ40 บาทนะครับ ใหม่ๆสดๆน่ากินมาก เดี๋ยวให้ดูลีลาคนย่างครับ
ค่ะแล้วก็ปลาสลิด ปลาสลิดแบบพื้นนะคะสักครู่นะคะ ข้าวเหนียว30หรือ13 23 23นะโอเค13จัดให้แต่30ยกให้30เลยแหละ10 10นะจ้าปลาสลิด30
ร้านนี้ก็ขายกับข้าวใส่ถุงนะครับพร้อมกินถุงละจักบาทเนาะ
20 บาทจ้ะ
20 บาท
บ่แม่น22เถื่อ
อ๋อ22เถื่อ40 บาท
อันนี้20ทางนี้
โอ้น่ากินมากครับ
ซุปหน่อไม้ซุปเส้นซุปผักเม็ด
ครับผม หนึ่งปลาครับอุ้ย ผม ชุดละ40นะครับพร้อมแจ่ว
270 300พอดีนะคะ
ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ